อืม
คือทำไมมันช้าไหม กรณีวุฒิสมาชิกคนดังถูกพนักงานสอบสวนโรงพักบางปะกงฉะเชิงเทรา
อ๋อใช่ใช่ใช่
สั่งฟ้องต่ออัยการสูงสุด อายส่งศาลอาญาฐานร่วมกันลักทรัพย์ศพ จากอุบัติเหตุรถคว่ำเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเมื่อปีหกสี่ หลังจากนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นสวเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะคือตอนแรกที่ข่าวนี้เข้ามามีภาพให้ดูนึกว่าเรื่องใหม่
เออ
<laughs> ที่จริงมันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ตอนนู้นนะคะ
แล้วได้เป็นเอกสิทธิ์ได้เป็นสวและดูเหมือนตำรวจจะระบุว่ามีเอกมีการอ้างเอกสิทธิ์ด้วย
ใช่ในการขึ้นศาลนะการดำเนินคดีมันก็เลยล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันมันล่าช้า
ล่าสุดสวคนนี้ กำลังจะถูกดำเนินการโดยคณะวุฒิสภาเรื่องอะไรเนี่ย ว่าเข้าข่ายขัดต่อประมวลจริยธรรมร้ายแรงของวุฒิสภาหรือไม่เร็วๆนี้ เร็วเนี่ยเมื่อไหร่ ทำไมมันช้าเหลือเกิน
ก็เป็นกรณีที่ คนคนนี้ซึ่งในเวลาต่อมาเป็นสวเนี่ยค่ะ
อืม
ถูกข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ศพจากอุบัติเหตุรถคว่ำในเวลากลางคืน
อืม แล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตั้งแต่ปีหกสี่นะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิด
อืม
ห้าทุ่มห้าสิบ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหกสี่ค่ะ
อืม
ท้องที่โรงพักบางปะกงฉะเชิงเทรา
อืม
คือวงจรปิดเนี่ยมันจะชัดมากมันเป็นอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำบนทางพิเศษบุรพาวิถีกรุงเทพชลบุรี
อืม
ก่อนจะถึงบางวัวหนึ่งกิโลเมตร รถเนี่ยพลิกตะแคงอยู่ริมถนนมีทั้งคนเจ็บคนเสียชีวิต แล้วจะมีพลเมืองดีหลายคนเนี่ยเข้าไปช่วยก่อนที่กู้ภัยจะมาถึง
อืม อืม
ทีนี้ในเวลาต่อมาค่ะที่ได้ไล่เลียงภาพนี้เพราะครอบครัวของคนเสียชีวิตเขาแจ้งเลยว่าทรัพย์สินของคนตายเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยมือถือสองเครื่องมูลค่าก็ประมาณ เจ็ดหมื่น
อืม
แว่นตามูลค่า สามแสน มีกระเป๋าหลุยส์วิตตองมีเงินสดอีกแสนสองมีทองคำเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักทองแปดบาทราคาประมาณ
อืม
สี่แสน
ครับ
มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดเลี่ยมทองหนึ่งองค์พร้อมตะกรุดมูลค่า เก้าแสน
อืม
มีเงินสดอีกประมาณ สองแสนสอง รวมทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดรายการ สองล้านกว่าบาทมันหายไป
อืม
แล้วพอไปดูวงจรปิดอะค่ะพบว่าหลังเกิดเหตุพลเมืองดีหลายคนเลยเข้ามาช่วยแล้วจะมีอยู่สองคนที่เหมือนมาวนเวียนตรงที่เกิดเหตุแล้วสรุป
นั่นแหละ
ภาพมันชัดเลยว่าเก็บกระเป๋า ของผู้เสียชีวิตไป และปัจจุบันหนึ่งในสองเนี่ยกลายมาเป็นสวค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวรับสารภาพกับตำรวจแล้วเอาของมาคืนแต่คืนไม่ครบ
ณตอนนั้นน่ะรับสารภาพว่าลักทรัพย์จริงแต่เอาของมาคืนแค่สามรายการนะคะก็คือมือถือเครื่องหนึ่งกระเป๋าหลุยส์วิตตองแล้วตำรวจกับอัยการแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วคดีอยู่ในชั้นศาล
อืม อืม
ชายคนนี้มาเป็นสวก็เลยใช้เอกสิทธิ์สว คดีมันก็เลยล่าช้ามา
นอกจากนั้นสวคนดังรายนี้
เคยมีวีรกรรมเขาบอกเป็นวีรกรรมฉาวในอดีตหลายกรณีเลยอย่างเช่นตอนปีห้าสี่ถูกดำเนินคดีโรงพักสัตหีบชลบุรีฐานเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน
เคย อืม อืม
คดีสิ้นสุดแล้วแล้วก็ถูกสั่งปรับไป ปีห้าเก้าถูกดำเนินคดีที่สน.บางเขนอีกสองคดีนะคะก็คือเป็นเจ้าของเรือประมงไม่ติดตั้งระบบเรือตามพรกประมง
อืม
อันนี้คดีสิ้นสุดแล้วถูกสั่งปรับไป
อืม
แล้วก็ปีหกสี่นี่นะคะวงจรปิดอันนี้แหละที่ถูกฟ้องในข้อหาลักทรัพย์จากเหยื่ออุบัติเหตุ
อืม
คดียังคงล่าช้าอยู่จนถึงปัจจุบัน
อืม
และล่าสุดปีหกแปดปีนี้ถูกหญิงสาวเข้าแจ้งความที่สน.เตาปูนนี่คุณผู้ชมจำคลิปนี้ได้ไหมคือที่มาที่เราได้รู้ว่าสวคนนี้ ไปมีคดีลักทรัพย์อุบัติเหตุรถตอนปีหกสี่มันมาจากเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ก็มาจากเรื่องนี้ก่อน
เนี่ยค่ะ เรื่องนี้แหละ คดีล่วงละเมิดทางเพศในช่วงที่ผ่านมานี้เอง
อืม
ซึ่งสาเหตุที่สวคนนี้ยังดำรงตำแหน่งสวได้เนี่ยกกต.ชี้แจงว่าคดีมันยังไม่ถึงที่สุดค่ะ
อืม
ส่วนอันอื่นที่คดีมันสิ้นสุดไปแล้วอย่างตอนปีห้าสี่ ห้าเก้าอันนั้นไม่ได้ขัดต่อคุณสมบัติของการเป็นสว
อืม ข้อหาปรับใช่ไหม
ใช่ถูกสั่งปรับไปค่ะมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเจ้าของเรือประมงแล้วไม่ได้ติดตั้งระบบตามพรกประมงแต่ไอ้ลักทรัพย์อันนี้ยังอยู่นะคะกับล่าสุดอันที่หญิงสาวเขาไปแจ้งความเรื่องล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่
อืม นี่เรื่องสวจะไปจบที่ไหนเนี่ย
อืม
อ่ะผมหมายถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับสวชุดนี้ ที่มาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
แต่ละเรื่องนะ
ค่ะ อืม
โอ้โหเอ้า นี่ยังไม่นับเรื่องที่ไปแบ่งกับรปภสภา
อ๋ออันนั้นอีกท่านหนึ่ง
ไอ้นั่นไปถึงไหนแล้วนั่นน่ะ
ใช่มันเงียบไปอ่ะ
ฮะ ใช่ไหม
มันเงียบไปแล้ว
ไอ้ที่ไปแบ่งกับรปภสภา
ที่ว่ารปภ.ทำไมไม่ดูบัตรไม่เปิดที่กั้นให้อ่ะค่ะ
เออ
บอกฝนตกอ่ะ
แล้วด่าเขาเลยนั่นน่ะ
อืม
เออ อ้าว